กินยากับอะไรก็ได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้มาดู หก เครื่องดื่มที่ไม่ควรกินพร้อมกันกับยา ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ ห้า นาทีดีต่อสุขภาพ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าการกินยานั้นสามารถที่จะกินพร้อมกับเครื่องดื่มอะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้ตัวใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟ น้ำอัดลมอะไรพวกนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วรู้ไหมคะว่าเครื่องดื่มเหล่านี้อาจจะมีผลทำให้ยาที่เรากินอยู่นั้นดูดซึมได้น้อยลง แล้วก็มีผลต่อการรักษาได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูว่า หก เครื่องดื่มที่ไม่ควรกินพร้อมกับยานั้นมีอะไรบ้างนะคะ มาชมกันเลย เครื่องดื่มอย่างแรกนะคะ นี่อยู่ใกล้ตัวมากๆค่ะ นั่นก็คือนมนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นนมวัว นมแพะ หรือว่านมอะไรก็ตามรวมไปถึงพวกนมถั่วเหลืองด้วยนะคะ เนื่องจากว่าในนมนี้มีแคลเซียมค่อนข้างสูงค่ะ ก็จะไปทำให้ตัวยาบางตัวนั้นไปจับกับแคลเซียมในนม แล้วก็ทำให้ลดการดูดซึมได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น พวกยาปฏิชีวนะบางกลุ่มค่ะ เช่นนอร์ฟล็อกซาซินนะคะ หรือเป็นพวกด็อกซี่ไซคลิน รวมไปถึงพวกแร่ธาตุหรือวิตามินต่างๆนะคะ เช่นธาตุเหล็กอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะก็คือแคลเซียมในนมนั้นสามารถที่จะไปจับกับตัวยา แล้วก็ทำให้ตัวยานั้นลดการดูดซึมลงได้ค่ะ รวมไปถึงตัวนมเองนะคะ ก็จะไปเคลือบกระเพาะทำให้ยาต่างๆที่เรากินไปอยู่นอกเหนือจากยาที่กล่าวมาแล้วนะคะ ลดการดูดซึมลงได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นจึงไม่ควรกินยาพร้อมกันกับนมนะคะ สำหรับเครื่องดื่มอย่างที่สองนั่นก็คือกาแฟนั่นเองค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นพวกชาหรือโกโก้ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน อันนี้รวมไปถึงพวกเครื่องดื่มชูกำลังด้วยนะคะ เพราะว่ามีการเติมคาเฟอีนเข้าไป เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเหล่านี้นะคะ จะไปกระตุ้นทำให้เกิดอาการใจสั่นได้ค่ะ โดยยาบางตัวนะคะ ก็จะมีฤทธิ์ทำให้ใจสั่นอยู่แล้วค่ะ ถ้ายิ่งกินบวกกันอาการใจสั่นยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างยาเช่นอันนี้จะเป็นยาขยายหลอดลมนะคะ ชื่อว่าซาลบูทามอลค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นพวกยากลุ่มที่ลดน้ำมูกนะคะ ก็คือจะมีการตีบหลอดเลือดในโพรงจมูกทำให้น้ำมูกเราลดลงนั่นเองค่ะ ก็จะทำให้มีอาการข้างเคียงคือใจสั่น ถ้ายิ่งกินเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเหล่านี้เข้าไป ก็อาจจะทำให้ใจสั่นมากขึ้นค่ะ เครื่องดื่มอย่างต่อมานั่นก็คือน้ำอัดลมนะคะ ในน้ำอัดลมมีความเป็นกรด เพราะฉะนั้นถ้ากินไปพร้อมกับยาลดกรด ยาลดกรดเหล่านั้นก็อาจจะได้ผลน้อยลง หรือว่าไม่ได้ผลเลยก็ได้นะคะ รวมไปถึงน้ำอัดลมบางอย่างก็มีการเติมคาเฟอีนเข้าไปนะคะ ก็อาจจะทำให้ส่งผลเหมือนกับการกินพร้อมกับกาแฟชาพวกนี้ได้เลยนะคะ ก็คือจะไปทำให้เกิดอาการใจสั่นได้มากขึ้น กรณีที่กินยาที่มีผลข้างเคียงที่ทำให้ใจสั่นอยู่แล้วค่ะเครื่องดื่มตัวต่อมานะคะ นั่นก็คือ น้ำผลไม้ค่ะ โดยเฉพาะน้ำผลไม้ที่มีความเปรี้ยวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นน้ำมะนาว น้ำส้มนะคะ เพราะว่าความเปรี้ยวเหล่านี้ก็หมายถึงความเป็นกรดของน้ำผลไม้นั่นเองค่ะ ผลก็คือจะทำให้การออกฤทธิ์ของยานั้นลดลงได้ โดยเฉพาะพวกยาลดกรดในกระเพาะนะคะ เช่นเดียวกับการกินน้ำอัดลมเลยค่ะและก็มีน้ำผลไม้บางอย่างนะคะ ที่ไปทำให้เอนไซม์ในการกำจัดยานั้นทำงานได้ลดลงค่ะ ทำให้มียาตกค้างอยู่ในร่างกายเยอะ แล้วก็ส่งผลทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ นั่นก็คือน้ำเกรปฟรุตค่ะ ดังนั้นในช่วงที่ระหว่างทานยาอยู่นะคะ โดยเฉพาะพวกยาความดัน ยาที่รักษาโรคหัวใจหรือยาฆ่าเชื้อราบางอย่างนะคะ การดื่มน้ำเกรปฟรุตควรที่จะหลีกเลี่ยงไป ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดื่มในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ เช่นกินยาความดันตัวนั้นพร้อมกับน้ำเปล่า แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ยาก็ยังอยู่ในร่างกาย แล้วก็กินน้ำเกรปฟรุตซ้ำเข้าไปนะคะ ถึงแม้จะห่างกันหลายชั่วโมงเลยก็ตามนะคะ ก็ส่งผลให้เกิดผลข้างเคียงที่กล่าวมาได้ค่ะ ข้อห้านะคะ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ หลายๆคนรู้อยู่แล้วว่า เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เช่นเหล้า เบียร์ ไวน์ หรือว่าพวกค็อกเทลต่างๆนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ ระหว่างที่ป่วยอยู่ก็ไม่ควรที่จะทาน แต่ว่าหลายๆคนที่ดื่มเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมีการแอบดื่มบ้างอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งกลไกของเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เมื่อดื่มพร้อมกันกับยาแล้วนะคะ ก็จะทำให้เกิดผลจริงๆแล้วได้หลายๆกลไกเลยทีเดียวค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทำให้เกิดพิษต่อตับนะคะ และยาบางตัวที่ขับออกทางตับอย่างมาก หรือว่ามีผลทำให้เกิดพิษต่อตับอยู่แล้วนะคะ ก็จะส่งเสริมกันนะคะ ทำให้เกิดตับอักเสบได้ค่ะ เช่นพวกยารักษาวัณโรค ยารักษาเชื้อรานะคะ รวมไปถึงยาอื่นๆที่มีผลต่อตับแม้แต่ยาพาราเองนะคะ ถ้าทานในขนาดสูงก็อาจจะทำให้เกิดพิษต่อตับได้นะคะ แล้วก็บวกกันกับการดื่มเหล้าเข้าไปด้วยก็ทำให้ตับแย่ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าอย่างที่สองนะคะ อย่างที่รู้ว่าการดื่มเหล้ามีผลทำให้เกิดโรคกระเพาะได้นะคะ และถ้ายิ่งทานยาที่มีผลทำให้ระคายเคืองกระเพาะ หรือว่าไปลดเยื่อเมือกที่ปกป้องกระเพาะลงไปนะคะ ก็อาจจะยิ่งทำให้เกิดโรคกระเพาะได้ง่ายขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการกินยากลุ่มแก้ปวดอักเสบ หรือว่ายาเอนเซดร่วมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ อย่างที่สาม เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นั้นนะคะ มีฤทธิ์ในการกดประสาท ถ้ากินร่วมกับยาที่มีฤทธิ์ในการกดประสาทเข้าไปด้วยนะคะ ก็อาจจะยิ่งทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนทางระบบประสาทได้มากขึ้นค่ะ เช่นซึมมาก นอนไม่ตื่น ปลุกไม่ตื่นอย่างนี้นะคะ เช่นพวกยาแก้แพ้ที่ทำให้ง่วงค่ะ หรือว่าพวกยาคลายกังวลต่างๆนะคะ และสุดท้ายค่ะ อันนี้หลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงนะคะ แต่ว่าอาจจะเคยเกิดอาการขึ้นก็ได้นะคะ ก็คือยาบางตัวนะคะ ต้องอาศัยเอนไซม์บางอย่างนะคะ ที่จะใช้ในการกำจัดยา แต่ว่าถ้ากินเหล้าเข้าไปนะคะ ก็จะไปยับยั้งกันนะคะ ทำให้เกิดอาการร้อนวูบวาบ เหงื่อออก ใจสั่น คลื่นไส้อาเจียนได้นะคะ หรือว่าอาการคล้ายๆกับการกินยาเลิกเหล้าเลยทีเดียวค่ะ ยกตัวอย่างยานะคะ ที่ทำให้เกิดผลเหล่านี้นะคะ ก็คือเมโทนิดาโซลค่ะ ซึ่งเป็นยาฆ่าเชื้อนะคะ หรือว่ายากลุ่มฆ่าเชื้อราเช่นพวกคีโตโคนาโซลก็ทำให้เกิดได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นระหว่างที่ป่วยอยู่นะคะ แนะนำว่าควรที่จะหลีกเลี่ยงการดื่มไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายได้ฟื้นตัวได้เร็ว แล้วก็ไม่เกิดผลข้างเคียงจากยานั่นเองค่ะและสุดท้ายนะคะ เป็นเครื่องดื่มที่หลายๆคนนึกไม่ถึงค่ะ เพราะว่ามีขายโดยทั่วไปแล้วเราก็คิดว่าเป็นเครื่องดื่มที่แบบค่อนข้างดีนะคะ นั่นก็คือน้ำแร่นั่นเองค่ะ การดื่มน้ำแร่พร้อมกับยาจะมีให้ผลคล้ายๆกันกับการดื่มยาพร้อมกับนมนะคะ นั่นก็คือในน้ำแร่ก็จะมีทั้งแร่ธาตุต่างๆเยอะแยะมากมาย ก็จะไปลดการดูดซึมของยาบางตัวได้นะคะ ดังนั้นก็เลยไม่แนะนำให้ดื่มน้ำแร่พร้อมกันกับยาค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ หก เครื่องดื่มที่ไม่ควรทานพร้อมกับยานะคะ หลายๆตัวไปลดการดูดซึม แล้วก็บางตัวมีผลในร่างกายนะคะ ถึงแม้ว่าจะดื่มกันคนละช่วง ดื่มห่างจากยาแล้วนะคะ สามสี่ ชั่วโมง ห้าหก ชั่วโมงก็ว่าไป หรือบางคนดื่มห่างกัน สองวัน สาม วันก็ยังมีผลเอฟเฟกต์ต่อกันได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ช่วงที่ป่วยไม่สบายดูแลตัวเองดีๆนะคะ แล้วก็การกินยาในแต่ละครั้งนะคะ แนะนำว่าให้ดื่มกับน้ำเปล่าดีที่สุดค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ นอกเหนือจากช่องทาง YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ซึ่งอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ยังมีช่องทางอื่นๆ ได้แก่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพ สามารถติดตามทั้งคลิปแล้วก็คอนเทนต์เนื้อหาอื่นๆได้เลยค่ะ กดถูกใจแล้วก็กด See First เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ล่าสุดของเราด้วยนะคะ และสำหรับใครที่เล่น ไลน์ แล้วก็ TikTok เราก็มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ อัพขึ้นทั้งสองช่องทางนี้ด้วยค่ะ เข้าไปที่ แอท bunditphysio แล้วก็กดติดตามได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป อย่าลืมสมัครสมาชิกทั้งทาง YouTube และก็ทาง Facebook Fanpage ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ